ฟุตบอลสามตัวจี๊ดกับเดอะนัทวันนี้ครับจะมีอะไรกันบ้างคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีใครที่รออยู่ไปชมกันได้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของนัทหน้าช่องและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของเดอะนัททุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้ผลงานสามตัวจี๊ดหน้าช่องครับวินวินเข้มๆกันไปถึงสองตัวใครที่ตามผลงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับและสำหรับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวครับเมื่อวานนี้โอ้โหบอกเลยครับว่าชุดโครงการสามของนัทครับที่แยกออกมาให้อีกหนึ่งชุดเนี่ยทางด้านของสูงคำบุครับ ไปทางด้านของบินเบาครับและไปทางด้านของเบสตัสเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มครับเข้มๆกันไปหนึ่งบินแยกเน้นออกมาเนี่ยโอ้โหก็สวยจัดจริงๆครับเมื่อวานนี้ใครที่อยู่ในครอบครัวขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในครอบครัวสดชื่นจริงไหมแฮปปี้จริงไหมร่วมกดหัวใจและคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับสามตัวจี๊ดที่นัดคัดสรรมาให้แล้วครับตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งมองไปที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เลยครับไปทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮันซิตี้ซึ่งผลงานของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยบอกเลยครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผลิตสกอร์ได้เป็นก่อเป็นกำครับเฉลี่ยแล้ว สองถึงสาม ประตูเนี่ยต่อหนึ่งเกมเลยแล้ววันนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยโอ้โหเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เซาได้เล่นในบ้านเนี่ยบอกเลยครับว่ายิงกระจายจริงๆส่วนด้านผู้มาเยือนอย่างฮันซิตี้ครับผลงานช่วงหลังเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนเลยครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมสองเกมหลังสุดนะครับสามารถผลิตสกอร์ไปได้ถึงสี่ลูกเกมวันนี้หากต้องเลือกข้างเนี่ยมองดูแล้วว่าอันตรายไปหน่อยครับให้พี่ๆทุกท่านครับเลือกมองที่บนบนได้เลยครับกับเพดานสูงการันตีให้สามประตูจัดเป็นตัวจี๊ดตัวที่หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ตัวจี๊ดตัวที่สองครับประจำค่ำคืนวันนี้เรายังอยู่กันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นทางด้านของพีมัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บอมครับซึ่งผลงานช่วงหลังของพีมัดเองเนี่ยถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งถึงจะมีแผ่วๆลงไปบ้างเกมล่าสุดเนี่ยแพ้กับลีดอันนี้ทำใจได้เพราะลีดแข็งแกร่งจริงครับแต่สถิติหนึ่งที่น่าสนใจของพีมัดเองครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ได้เล่นในถิ่นเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่เหนียวแน่นและก็แพ้ยากมากๆครับผู้มาเยือนอย่างเวสต์บอมเองครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าโอเคครับดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่เกมล่าสุดเนี่ยก็ไปสะดุดแพ้ครับให้กับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาสองประตูต่อศูนย์วันนี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเวสต์บอมเหนือกว่าครับต้องบุกมาเบียดเอาชนะทางด้านของพรีมัดให้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูถึงจะแฮปปี้แต่ในเรื่องของการปรับวอเตอร์นะครับให้กับทางด้านของเวสต์บอมเนี่ยดูไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยครับวันนี้หากมองลึกๆแล้วขอเลือกซื้อใจเกมในบ้านของพีมัดครับจะเปิดบ้านไม่แพ้เวสต์บอมเป็นอย่างน้อยจัดเป็นตัวจี๊ดตัวที่สองประจำค่ำคืนวันนี้ครับตัวจี๊ดตัวที่สามครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านบูรุสเซียดอร์ทมูลนั่นเองครับซึ่งก่อนลงเตะครับเขามองว่า พี เอส วี เหนือกว่าครับต้องเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางด้านของดอร์ทมูลให้ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูถึงจะ happy และมีความสุขครับซึ่งผลงานช่วงหลังของ พี เอส วี เองเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องถือว่าอยู่ในช่วงที่ top form ส่วนทางด้านของดอร์ทมูลเองเนี่ยผลงานก็ดีเช่นเดียวกันครับ หกเจ็ด เกมหลังสุดยังไม่แพ้ให้ใครเลยแต่เมื่อเปรียบเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์จริงๆครับนัดมองว่าวันนี้ครับดอร์ทมูลเนี่ยยังมีคุณภาพฟุตบอลที่เหนือกว่าและการออกมาเล่นเป็นทีมเยือนแบบนี้มองแค่ผลเสมอก็ happy แล้วครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับตัวจี๊ดตัวที่สามเลือกมองไปที่ดอร์ทมูลได้เลยครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและนี่คือสามตัวจี๊ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับส่วนพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาครอบครัวร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็ฝากไว้ด้วยกับครอบครัวของเดอะนัทครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเปิดใจเข้ามาได้เลยครับปัดขวาทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์จิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ